เริ่มจากเรามารับระเบิดกันก่อน โดยที่ระเบิดเนี่ยจะอยู่ในกองพัสดุให้เราเนี่ยมาคุยกับพัสดุตรงนี้ก่อน เราจะได้รับระเบิดรังสีนิวตรอนขนาดเล็ก เท่าที่เราหาข้อมูลมาเนี่ยมันเป็นการ reference จากเกม Death Stranding เนาะ keyword ของมันคือบางทีอาจโยนลงไปในทะเลสาบสักแห่งก็ได้นั้นเราก็มาที่แผนที่ Alchemy Commission เนาะมาตรงที่เป็น Puzzle เข็มทิศ ตรงนี้มันจะมีตรงที่เออเหมือนสะพานมันบินๆอย่างเงี้ย ถ้าเราเดินไปใกล้ๆเนี่ยจิงหยวนจะส่งข้อความมา เฮ้ยจิงหยวนบอกว่าถ้าเราหาวิธีทำลายได้ก็ทำลายไปได้เลยอ่าไม่ต้องไปให้เขา เราก็เดินมาตรงนี้มันจะมีจุดๆเหลืองๆก็สามารถโยนลงไปก็ได้หรือไม่ก็ได้ ถ้าเราไม่โยนไปเราก็เอามาส่งให้ตรวจสอบได้ อ่ะเราก็มาส่งให้คนนี้ แล้วมันก็ตู้มโดยที่เราจะได้ข้อความจากแชมพูมานะแล้วก็ยอดบุญนี่ไม่เกี่ยว แล้วจากนั้นจะได้ความสำเร็จ วิธีเรียนรู้การเอาชนะความกลัว